อันนี้ sup เลือดน้อยกว่าก็เอา sup นะครับ เพราะว่าตัวนี้เลือดยังเก็บเต็มๆอยู่ เทนอย่างไงครับ เทนอย่างไงเทนจะมา พื้แบบนี้เราก็เล่นเลย เนี่ยคือถ้าเราจนเนี่ยแนะนำให้เก็บ object ป่าเลยนะ อ่า ตัวนี้ก็ตายไปเลยทีเนี้ย
ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ช้าก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ผมมีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตี๋ติดปิงนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนเล่น raz โดยเฉพาะเลยนะครับไปเดี๋ยวเราเข้ามารับชมคลิปกันเลย มาครับ ก็ คลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนเล่น raz โดยเฉพาะเลยนะครับ จะเป็นการเดินเกมในช่วงต้นเกม การเดินเกมกลางเกม แล้วก็การเดินเกมท้ายเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจวิธีการเดินเกมสักเท่าไหร่ แล้วก็ เล่นยังไงก็ไม่ช่ำสักทีนะครับ เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมจะมาเล่นให้ดู อาจจะพูดว่าเป็นแนวทางด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ อาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าจะเดินเป็นแนวทางให้ดู เราจะรีบเคลียร์ wave ก่อนแล้วนะครับ อันนี้คือเราเจอซาต้านะ เรียกได้ว่าเป็น mage ที่ ค่อนข้างเคลียร์สูงอยู่พอสมควร นะ ถ้าลาเจอกับซาต้านะ นี่เราจะตอดเลือดตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ พยายามตอดเลือดให้แบบว่าได้เยอะมากที่สุด แล้วก็ลงไปเติมเลน carry คือเราลงมาเติมเติมก่อนเลยนะครับ คือเราไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่ว่าเราต้องมาเติมมันก่อนนะ อ่า อย่าง carry เนี่ยเขาเสีย flicker แล้วเนี่ย เราก็จะดันเข้าไปเลย เห็นไหม เราจะต้องเลน carry มากกว่าแทงนะครับ ในการทำเลนล่างหรือว่าเลน carry ในจังหวะช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับ แต่ว่าเนี่ยผมไม่ได้กลับไปเพราะว่าผมได้บวกล่างก็เลยจะไม่ได้กลับไปเลนกลาง อ่ะเหมือนภาพกระตุกหรือเปล่า ผมไม่ได้กลับไปเลนกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามเก็บนกนะ หรือว่าเก็บ object ป่าก็ได้ถ้าไม่มีนกอยู่ตรงเลนแล้ว แต่ว่าช็อตช็อตข้างล่างนะครับ ช็อตเลน carry ถ้าไม่ได้บวกเราก็จะกลับมาเก็บ wave กลางนะ เพื่อที่จะไม่ให้เราจนนะครับ ถ้าล้าจนขึ้นมาคือหนึ่งอะไรคือมันจะตีใครไม่ค่อยเข้านะครับ มันจะต่อยไม่ค่อยเข้า มันจะ poke อะแบบ poke เบามากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็พยายามเก็บ wave เลนทุก wave นะ จะโดน tag ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าโดน take creep บ่อย อ่าอันนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจ take creep เรา tag creep แล้วกันเดี๋ยวผมจะเจาะลึกเข้าไปนะ เพื่อคนไม่เข้าใจนะครับ อาจจะมีบางคนไง Tag creep นะครับ ก็คือเรายืนอยู่เลนกลาง ป่าจะมา tag หรือว่า off จะมา tag ก็ได้ อันนั้นเรียกว่า tag creep แต่ถ้าเราอ่ะ ไม่ได้ creep เลนกลาง หรือว่าไม่มีส่วนร่วมกับเลนกลางเลย แล้วก็โดนป่าเนี่ย เอาเอา creep ไปหมดเลย นั่นเรียกว่า take creep นะครับ ก็คือเราจะไม่ได้มีแบบ เราจะไม่ได้ตังค์สักบาทเลยที่เลนกลาง แล้วป่าจะได้แบบไปคนเดียว นั่นแหละครับ คือการ take creep โดน take creep ก็ จะทำให้ mage จนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับ แต่ถ้ามันมีจังหวะบวกแบบเนี้ย เราจะต้อง สนใจในการ fight มากกว่าเลนกลางนะ โอเค อย่างนี้เห็นไหมเลนกลางเราก็จะกลับไปเลย ช่วยเพื่อนฟาร์ม เอ้ย ช่วยเพื่อนต่อย dark นิดนึง ทำ damage ไปหน่อยก็ดี มันก็อย่างนั้นมันก็เร็วขึ้นไงครับ โอเคครับ ก็จังหวะดันนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ mage ขาตายนะ มันอาจจะดันยากหน่อย แต่ถ้าเป็น mage ขาตายนี่มันค่อนข้างที่จะไม่ยากสักเท่าไหร่ เอ้ย เอาเครื่องตกหรือเปล่า โอ้ย ต่อยช็อตนี้ไม่โดนนะครับ กำลังโฟกัสเพนอยู่กลัว <laughs> กลัวแม่งใส่ combo เรา ตีปูแทนนะครับ ปูก็จะให้ตังค์ประมาณหกสิบเจ็ดสิบอยู่ละ นี่หกสิบบาท wave กลางจะชนนะครับ รอเคลียร์ wave ก่อนค่อยเดินเกม แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลในช่วงกลางเกมว่าเราจะเดินเกมง่ายกว่าการปล่อย wave นะ ซาตาติดปีก เอาเครื่องตกเหรอ นี่นะครับ เพื่อนเรามา เรามากับออฟด้วย เอ้ย เรามากับป่าด้วย หนึ่งตัว ดันไปเลยนะครับ พยายามโฟกัสตัวที่มันไม่ใช่ roam นะ ถ้าเราไปโฟกัส roam ปุ๊บเนี่ยอาจจะ อา mage หรือ carry อาจจะรอดไงนะ นี่ผมจะแบบคลิปนี้มาอธิบายล้วนๆเลยนะ จะไม่ใส่เสียงเพลง จะไม่ประกอบคลิปอะไรด้วยแบบนี้อัดเรียวๆฟึบตัดลงไปเลยนะครับ ไม่มั่นใจว่าคลิปนี้จะเข้าใจหรือเปล่า แล้วก็ก่อนที่เราจะเดินไปเติมเลนนะครับ เราจะเก็บ passive ไว้ก็คือการต่อยธรรมดาสองครั้ง ครั้งที่สามจะเป็น passive ในการที่กระโดดถีบ โอเค นี่มันคือดาวเกมนะครับ อ้าว แตกฮะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย มันจกมันรอดได้ไงวะเนาะ โอเคนะครับ ก็ ย้ำอีกทีนะครับ ก่อนที่เราจะไปเติมเลนกลางหรือว่าเออไม่ใช่ก่อนที่เราจะไปเติมเลนล่างหรือว่าเลน off จะให้เราเก็บ passive ไว้ก่อนเดินไปนะครับ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะโดนดักหรือเปล่า ถ้าเราโดนดักเนี่ยอาจจะเป็น assassin ที่มันบางๆนะครับ เราอาจจะ combo สวนกลับไปได้ไงอาจจะไม่ตายแต่ว่าก็เจ็บหนักครับ เพื่อนเราอาจจะมาแบบมาซ้อนหรือว่ามารับอะไรแบบเนี้ย คือเราไม่คือเราไม่รู้จังหวะเกมหรอกครับว่าเกมจะออกมาเป็นยังไง เออนะ เราก็เดาๆไปไว้ก่อนนะครับแนะนำเนี่ย passive ครั้งที่สองครั้งที่สามจะเป็น passive เราก็เดินไปเลยครับ นี่อย่างระหว่างเนี่ยถ้าเรามี item ที่มากกว่าเพนเพนจะมาดักเราเราก็สามารถที่จะฆ่าได้เลยนะ อันนี้ sup เลือดน้อยกว่าก็เอา sup นะครับเพราะว่าตัวนี้เลือดมันยังเก็บเต็มๆอยู่ จะเดินไปไหนก็แล้วแต่นี่เก็บ passive ไว้เลย มันจะทำให้เราช่ำขึ้นระดับหนึ่งนะครับ คือ passive มันสำคัญมากกับ raz นะครับ เพราะว่าละ passive เนี่ยมันช่วย stun ด้วยนะครับ เออมันช่วยขัดจังหวะคู่ต่อสู้ด้วย มันดีมากๆ เพนอย่างไงครับ เพนอย่างไง เพนจะมาปรึ๊บแบบนี้เราก็เล่นเลย เห็นไหม passive สำคัญไหมจังหวะจังหวะเปิดหรือว่าจังหวะปิดท้าย passive จะรับจบตลอดนะครับ เออถ้าจังหวะเปิดก็จะรับตัวเปิดไง แล้วผมตื่นอะไรเนี่ยทำไมผมต้อง flicker ผมคิดว่ามันจะช่ำกว่านี้ เออแบบพวบพวบพวบมาหาเรางี้ ชิบหาย อืม ดีนะเดาถูก เอา ปิงเหรอ เอาปิงแล้วเนี่ย <laughs> ปิงก็เรียบร้อยครับ เพราะว่าตีติดปิงค่อนข้างที่จะเข้าใจว่าตอนปิงมันเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่ตีติดก่อนที่ตีติดปิงนี่จะแบบจะไม่ติดปิงแล้วนี่คือแบบประสบการณ์นี่หนึ่งคลิปจะต้องติดปิงนะครับ ตอนนี้ที่ไม่ติดเพราะว่าอัพค่าเน็ตแล้วครับ <laughs> อัพความเร็วเน็ตขึ้นเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่น่าจะปิงแล้ว ปิงอีกก็ ก็ช่างหัวมันนะครับ เห็นไหมครับ raz เคลียร์ wave เรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะเก่งมากเลย ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างเลยนะ ใครที่เล่น raz แล้วแบบรู้สึกว่า มันเบาๆอ่ะ เพราะว่าเราทิ้งเลนบ่อยอะครับ เราไม่ค่อยเก็บ object ป่าด้วย คือ คือถ้าเราจนเนี่ยแนะนำให้เก็บ object ป่าเลยนะ อ่า ตัวนี้ก็ตายไปเลยทีนี้ เทียนมันไล่สุดเลยเหรอวะ เทียนคงจะบอกแบบ มันมันอยู่โน่นนี่หว่า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
<laughs> ลุมฆ่าแท้ง เอาเหรอ เฮ้ย อ้อยไปปิดแล้ววะ มานี่ครับพี่น้อง ย้ำอีกทีนะครับ ก่อนจะเดิน เฮ้ย ก่อนจะเดินไปไหนจะต้องทำ passive ไว้ตลอดนะ สำคัญมาก สำคัญจริงๆ นี่ผมแนะนำเลย แม้กระทั่งกดหนึ่งหนึ่งแหละ แบบว่าเล่น raz หนึ่งหนึ่งชนกันเนี่ย เราก็จะเน้น passive เป็นหลักนะ
Has destroyed a tower.
ถ้าต่อยโดนที่ผม ulti flick เข้าไปเลยนะเนี่ย ไปเลย อ่ะแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ไม่ได้บอกนะครับ ก็คือการกล้าเล่น การกล้าเล่นเป็นจังหวะที่โชว์ของร้านครับ แต่ว่าจะไม่ใช่กล้าเล่นทุกจังหวะนะ จะต้องเดาด้วยว่า จะต้องเดานะ ก็คือ ก็คือการอ่านเกมครับ จะต้องอ่านเกมว่าเราเข้าไปเนี่ยโอกาสที่จะได้มันสูงไหม หรือว่าโอกาสที่แบบเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะโดนแบบ เขาเรียกว่าไง จะแลกได้หรือไม่ได้อะเออ นั่นแหละครับ คือจะแลกคิวได้หรือเปล่า จังหวะโชว์ส่วนใหญ่แล้วคือมีสิทธิ์ที่จะล้าจะตายด้วยในการที่จะเข้าไปฆ่านะครับ แต่ว่าเลือกตัวฆ่านะ อย่างถ้าเป็นแท้งเลือดโลเนี่ยเราก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเล่นนะครับ แต่ถ้าเป็นป่าเลือดโลแบบป่าที่แบบแม่งแม่งน่าจะตายมากจังหวะเนี้ยหรือเป็น carry ก็ได้นะ เราจะเข้าเลยนะครับ เพราะมันเป็นตัวปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้เกมเปลี่ยนได้นะครับ พวกป่าพวก carry เนี่ย มันแบกทีมได้ไหม โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ flicker มาด้วย
An ally has been defeated.
Enjoy ครับผม
Your team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ โอ้ยทำไมเดินมาแบบนี้นี่ตัวนี้ก็ตาย เห็นปะ มันมันแรงไหม บอกแล้วว่าการที่เราจะเก็บ wave creep ทุก wave ไม่เชิงกับทุก wave นะครับ ถ้าเราไม่ทันเลนกลางเราก็ไปเก็บ wave เลนอื่นแล้วก็ อืมแล้วก็เก็บ object ป่าด้วยก็ได้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
แต่ถ้าเราแจกมากๆ หรือว่าเราเล่นล้านแล้วตายเยอะมากๆเนี่ย ก็จะแนะนำให้เก็บ object ป่าเป็นหลักซะมากกว่าเลนนะ ลองเล่นกันดูนะครับ เผื่อบางคนไม่เชื่อผมไง
An enemy has been defeated.
เนี่ยครับ ก็ฟาร์มเก็บเวลกับ object ป่าไป ไม่ถึงว่ะ อืมไม่มีส่วนร่วมด้วยว่าจะเอา assist ซะหน่อย <laughs> ตอนนี้เอลสูตรเริ่มหลอนแล้วครับ เดี๋ยวเราไปรวมนะ อือหือ เดี๋ยวขี้แตก เฮ้ยโอ้โจ๊กเกอร์มันเอาอ่ะ
Defeated. An ally has been defeated.
อ่า อันนี้ผมจะยังไม่ได้ทำคลิปการอธิบายการเล่น raz แบบละเอียดนะครับ เพราะว่ามีบางคนเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเล่น raz แบบละเอียดเนี่ยมันต้องเล่นเชิงไหนถึงจะแบบให้มันดูช่ำนะ โห
Ally has been defeated.
พี่กิ้งก่าจังหวะนี้ช่วยซาต้าจัดๆ ผมนี่รีเลย อ่า แล้วตอนนี้กำลังเก็บไปอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ตอนแรกอะผมว่าจะเก็บเม็ดม่วงพวกเมดทุกตัวเลยนะครับ แต่ทุกตัวในเกมอะผมจะเก็บเม็ดม่วงให้มันให้มันได้เม็ดม่วงทุกตัว นะ อาจจะมีบางตัวเม็ดส้มด้วยนะ แถมฟรี อืม แต่ว่าจะลองเก็บ raz ไปก่อนละกันซีซั่นนี้นะครับ จริงๆซีซั่นหน้าว่าจะเก็บซาต้าเม็ดส้มอีกตัวหนึ่งนะครับ คือซาต้ามันเป็นตัวที่ผมค่อนข้างที่จะแบบ ชอบเล่นมากๆนะ เฮ้ย เอางี้เลยล่ะ <laughs> ส่วนตูเลนก็ได้เม็ดส้มไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้เล่นตูเลนเลยนะ ตั้งแต่มันปรับมาใหม่เนี่ย ตั้งแต่ nerf มานี่ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ <laughs> ก่อน nerf นี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะ แม่งแบนตลอดเลย เฮ้ย มาทำไมล่ะไอ้บ้านนะ <laughs> เรียบร้อย จบปะนี่ จบนะนี่ อย่าสองตัว สองตัวบางแบบนี้เราอันตีเข้าฟิกเข้าก็ได้นะ โอ้ย ได้แช่แข็งมาพอดี ช็อตนี้ต้องมีตัวตายฮะ ซาต้ามันทำอะไรวะเนี่ย คีปเราแบบอยู่ไกลมากอะไม่มีคนทำคีปอะ โอ้ยอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ซะด้วย เกาะกลุ่มกันแบบนี้เหรอ mage carry นี่เกาะกลุ่มกันแบบนี้เหรอ <laughs> mage carry เขาเกาะกลุ่มกันแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโดน raz ไปเลย raz นี่ค่อนข้างที่จะชอบมากนะครับที่จะเป็น assassin บางๆหรือว่าจะเป็น carry mage ที่แม่งยืนแบบใกล้ๆกันอะ ulti flick เข้าไปเลยแบบไม่ต้อง poke เลยนะครับ ulti flick เข้าไปเลยคือเรามี Apocalypse อยู่นะครับไม่ต้อง poke เลย นะถ้าเจอตรงบางอะนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิป พรุ่งนี้กันแล้วกันนะถ้ายังไม่เข้าใจอีกถามผมผมมันถามผมได้ผมพูดเหมือนคนเมาเลย <laughs> ช่างมันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันฮะ